สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ เค ทู แซด Channel นะครับ ผมหายไปนานเลยนะครับผม เพราะเนื่องจากว่าผมใช้สมาธิกับการดูซีรีส์เรื่องเซียวฮื้อยี้ สองพันยี่สิบ ครับผม ซึ่งโอ้วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเซียวฮื้อยี้นะครับผม งั้นก่อนจะเริ่มนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะครับผม สิ่งที่ผมจะมาพูดเนี่ยคือการรีวิวนะครับว่าทำไมผมชอบหรือไม่ชอบในซีรีส์เวอร์ชันนี้นะครับ โอเค เรามาเริ่มกันดีกว่า อันดับแรกนะครับ ผมจะเริ่มสิ่งที่ผมชอบก่อน สาม สิ่งที่ผมชอบในซีรีส์เซียวฮื้อยี้นะครับ เริ่มเลยดีกว่า สิ่งที่ชอบอันดับหนึ่งนะครับผม ผมพวกฉาก location สวยงามมากนะครับผม จะมีอย่างเช่นฉากทุ่งดอกไม้สีเหลืองที่มู่หลงจิว หรืออีกชื่อหนึ่งคือม่อยงเก้าในภาษาจีนแต้จิ๋วนะครับ ซึ่งในฉากนี้เป็นฉากที่สวยงามมากที่มู่หลงจิ๋วเนี่ยได้เสียสติและได้ไปอยู่อาศัยที่กระท่อมที่นี่นะครับผม ถ้าไม่ติดโควิดนะ คงจะมีการตามรอยซีรีส์ ฉากหนึ่งที่ผมชื่นชอบก็คือฉากต่อสู้เป็นฉากสุดท้ายนะครับของเซียวฮื้อยี้กับฮวยบอกขวย หรือชื่อภาษาจีนกลางชื่อฮวาหูเซนะครับผม เป็นฉากต่อสู้ครั้งสุดท้ายที่สองพี่น้องฝาแฝดสู้กันนะครับ เป็นฉากที่ต่อสู้ได้สวยงามมากครับ เพราะว่าต่อสู้บนภูเขาแล้วก็มีดอกซากุระ
江小
คือผมไม่แน่ใจว่าเป็นดอกซากุระเปล่าแต่ว่ามันเหมือนดอกซากุระ ผมว่ามันสวยงามดี และฉากต่อสู้มีใบซากุระพัดปลิวในขณะที่ต่อสู้นะครับ
江小。
โอ้โห การใช้กระบี่ตวัดกันมีซากุระผ่านอย่างเงี้ย แล้วก็ขึ้นไป เอ่อ ขึ้นไปบนต้นไม้ซากุระ แล้วก็ค้างท่าต่อสู้ไว้นานๆ โอ้โห เป็นฉากที่สวยมากเลยครับ เหมือนการต่อสู้แบบในเทพนิยายเลยนะฮะ โอ้โห ต่อไปนะครับ สิ่งที่ชอบอันที่สองนะครับ ก็คือการ casting นักแสดงครับ คนที่มารับบทเซียวฮื้อยี้นั้นเนี่ย ผมว่าค่อนข้างที่จะแสดงเก่งนะ การแสดงสีหน้าท่าทางอารมณ์เนี่ย หรือเป็นการที่มีการยิ้มที่แบบทะเลนทะเลนที่จะแกล้งแกล้งคนหรือมีความฉลาดที่กำลังคิดอะไรออกอย่างเงี้ย ที่จะเออเหมือนเขามองมองทันว่าฝั่งตรงข้ามอะวางแผนอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างที่จะดูแบบแสดงเก่งครับ เหมือนในตัวละครในการ์ตูนอย่างเงี้ย ในในในหนังสือการ์ตูนนะครับ แล้วการแสดงนิสัยทะเลนเนี่ย ค่อนข้างดูเป็นธรรมชาติทำให้ว่ารู้สึกว่าเออเหมาะกับนักแสดงคนนี้เหมาะกับ character เรื่องนี้เลยครับผมแสดงมาได้ดีเลย ไม่แพ้แบบเวอร์ชั่นเก่าๆเลยครับผม การอันดับสามนะครับ การแต่งหน้าแต่งตัวของนักแสดงฝ่ายหญิงนะครับผมสิ่งที่ผมชอบคือมันแสดงออกมาได้ชัดเจนว่าลักษณะนิสัยของตัวละครตัวนี้เป็นอย่างไร ความสวยงามของลักษณะตัวละครผู้หญิงอย่างเงี้ยเป็นคนอย่างไรนะครับผม ต่อไป สิ่งที่ผมไม่ชอบในซีรีส์เซียวฮื้อยี้เรื่อง สองพันยี่สิบ อันดับหนึ่งครับผม เนื่องจากมันเป็น ภาษาจีนกลางนะครับ ซึ่ง
还记得
ภาษาจีน
我要你杀的那个人
ดูเวอร์ชันจีนซับไทยอย่างเงี้ย
叫什么名字吗？
ชื่อของตัวละครมันเป็นจีนกลางซึ่ง
那个人叫江小鱼，是移花宫的第一要。
ค่อนข้างที่จะงง เพราะ ผมดูมาหลายเวอร์ชันพร้อมทั้ง อ่านหนังสือการ์ตูน
江小鱼已现身江湖，
ทำให้ผมแบบ จำตัวละครในชื่อของจีนแต้จิ๋วได้
你今日就下山去。
แต่เมื่อมาเป็นชื่อจีนกลางผมค่อนข้างที่จะสับสนหลายตัวละคร คือสิ่งที่ผมมานั่งดูคือ ต้องมานั่งคิดว่าตัวเนี้ยคือใครใน ในเวอร์ชันเก่าอย่างเงี้ยครับผม อันดับสองคือสิ่งที่ผมไม่ชอบ ก็คือการเปลี่ยนบทบาท ความแค้นระหว่างเอี้ยงวยประมุขวังบุปผา จากการหลงรัก กำปังหรือพ่อของ เซียวฮื้อยี้นะครับ มันจะดูเล็กน้อยเกินไป ซึ่งในความเป็นจริงแล้วในนวนิยายเนี่ยหรือเวอร์ชันเก่าๆก็รู้กันอยู่ว่าเอี้ยงวยเนี่ยประมุขวังบุปผา เป็นคนรักของอี้หนำเทียน ซึ่งแต่อี้หนำเทียนเนี่ยกลับทิ้งไปเพราะว่าต้องการจะฝึกยุทธ ทำให้เกิดความแค้น แล้วกำปังก็มาแย่ง คนสนิทของเจ้าตัวไป ซึ่งกำปังเนี่ยเป็นน้องร่วมสาบาน ของอี้หนำเทียนด้วย มันทำให้เกิดความแค้นปะทุ ซึ่งเป็นบ่อเกิดที่จะทำให้ทั้งสองพี่น้องเนี่ย สู้กัน แต่ว่าในเรื่องเนี่ย คือเอี้ยงวยกลับมาชอบกำปังนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่ามันดูเล็กน้อยไปอ่ะกับความแค้น เหมือนรักเขาข้างเดียวแล้วแบบแค้นเขาอะไรอย่างเงี้ย มันดูเล็กน้อยไปอ่ะ อันดับสามนะครับ อันสุดท้ายที่ผมไม่ชอบคือฉาก ต่อสู้ระหว่างอี้หนำเทียนกับเอี้ยงวยเนี่ย ของประมุขวังบุปผาช่างน้อยมาก เขาเป็นยอดยุทธในเรื่องอยู่แล้ว ซึ่งน่าจะมีฉากต่อสู้กันให้มั่นกว่านี้ มันกว่านี้เยอะๆ เซียวฮื้อยี้ปีหนึ่งเก้าเก้ารู้สึกว่าผมประทับใจการฉากต่อสู้ระหว่างอี้หนำเทียนกับเอี้ยงวยมากกว่าครับผม โอเคครับ ทั้งหมดนี้ก็คือการรีวิวของผม ของ ซีรีส์เซียวฮื้อยี้ สองพันยี่สิบ ผู้ชมมีความคิดเห็นต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ผมขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ครับ สวัสดีครับ